สวัสดีครับผมนาวินนะครับจากสถาบันวิจัย แสงซินโครตรอนนะครับเป็นองค์การมหาชนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์นะครับ ว่าเราเอา CST มาใช้ยังไงกับที่ซินโครตรอนเรานะครับ หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของตัว RF structure ที่เรามีในเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนนะครับ ทีนี้ขอ ไปเร็วๆก่อนนะครับอันนี้เป็น content นะครับก็คือจะ overview นิดนึงเกี่ยวกับซินโครตรอนนะครับ แล้วก็เรื่อง RF structure แล้วก็ไปดูว่าเราทำ simulation ยังไง ก็ ซินโครตรอนนะครับก็เป็นเครื่องแรกใน Southeast Asia นะครับ เราได้รับมาจากญี่ปุ่นเมื่อประมาณปี 96 96 ประมาณนั้นนะครับ พลังงานของอิเล็กตรอนเราอยู่ที่ 1.2 จิกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ นี่คือพลังงานอิเล็กตรอนที่กักเก็บอยู่ในวงกักเก็บอิเล็กตรอนนะครับ ตัวนี้เราเก็บอิเล็กตรอนแล้วเราก็เอาอิเล็กตรอนมาผลิตแสงซินโครตรอนนะครับ แล้ว RF cavity มันเกี่ยวอะไรกับแสงซินโครตรอนก็คือ RF cavity นะครับมันเป็นตัวให้พลังงาน แล้วก็รักษาระดับพลังงานของแสงของอิเล็กตรอนให้คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลกับแสงซินโครตรอนที่ส่งออกมา อันนี้คือสเปกตรัมของแสงซินโครตรอนนะครับ ก็คือครอบคลุมตั้งแต่อินฟราเรดจนถึงเอ็กซเรย์ในการผลิตครั้งเดียว เพราะฉะนั้นแต่ละสถานีทดลองที่แสงออกมานะครับ ก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาย่านความถี่อะไรมาใช้ อันนี้เป็นเรื่องของสถานีทดลองนะครับ เราก็จะมีเครื่องเร่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องเร่งโอเค วิธีการผลิตแสงซินโครตรอนนะครับ ก็ เราผลิตอิเล็กตรอนออกมาก่อนจากอิเล็กตรอนกันตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราใช้สนามไฟฟ้าในการเร่งอิเล็กตรอนนะครับ ผ่านท่อเร่งในแนวตรงนะครับ เราเรียกว่า LINAC นะครับ LINAC ของเราทำงานอยู่ 2856 เมกะเฮิรตซ์นะครับ หลังจากนั้นเราเข้าสู่เครื่องเร่งอนุภาคในแนววงกลม เราเรียกว่าวง booster boost พลังงานเนาะ จากปลาย LINAC นะครับ ขึ้นจนได้พลังงาน 1.2 จิกะอิเล็กตรอนโวลต์ อันนี้เราวัดเป็นจิกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ หลังจากนั้นพอได้พลังงานคงที่ที่ 1.2 แล้วก็ยิงขึ้นมา เก็บที่ วงกักเก็บอิเล็กตรอน ซึ่งในวงกักเก็บอิเล็กตรอนเนี่ยครับก็พลังงานเท่ากับวง boost นะครับ เราเก็บอิเล็กตรอนที่ 150 มิลลิแอมอิเล็กตรอนก็จะวิ่งอยู่ในนี้ 150 มิลลิแอมหลังจากนั้นมันก็จะ decay ลงนะครับ เราเก็บอิเล็กตรอนแล้วก็ทุกครั้งที่อิเล็กตรอนเลี้ยวเบนนะครับ มันจะปลดปล่อย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในรูปของแสงซินโครตรอน แล้วก็สเปกตรัมครอบคลุมตามที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วในวงทั้งวงเร่งแล้วก็วงเก็บเนี่ยครับจะมีตัว RF เราเรียกว่า RF cavity นะครับ เป็นตัวให้พลังงานนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่อิเล็กตรอนปลดปล่อยแสงออกมาตามกฎอนุรักษ์พลังงานก็คือพลังงานมันต้องลดลงนะครับเราก็ให้พลังงานอิเล็กตรอนให้มันคงที่เท่าเดิมกลับมาเหมือนเดิมนะ โดยผ่านสนามไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็น basic equation ที่เราใช้ ในเครื่อง ซินโครตรอนเราก็คือเราใช้สนามไฟฟ้านะครับในการให้พลังงาน นะครับ สนามไฟฟ้าต้องมีทิศ ใน ทิศทางเดียวหรือ ทิศในเดียวทิศในการเคลื่อนที่เพราะเป็น dot vector นะครับ ส่วนสนามแม่เหล็กนะครับ เราก็จะใช้เหมือนกันแต่ใช้ในทิศตกตั้งฉาก เพราะว่าเราบังคับเลี้ยวมันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่อันนี้สมมุติตัวนี้ก็จะเป็นจำลองเป็น RF cavity นะอิเล็กตรอนวิ่งผ่านข้างในนี้เป็นสุญญากาศนะครับ อิเล็กตรอนวิ่งผ่านก็จะได้รับ force ตัวนี้นะแล้วก็พลังงานก็เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของจริงนะครับ ที่ตัว RF cavity ก็ตัวใหญ่ประมาณนี้ อันนี้คือตอนที่เราติดตั้งที่วงกักเก็บอิเล็กตรอนของเรานะครับ ส่วนอันนี้เป็นที่อื่น ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเครื่องเร่งในแนวเส้นตรงที่อยู่ ตอนต้นของเครื่องเร่งนะครับ เป็น RF structure แต่ RF structure มันจะทำงานได้นะครับ มันจะต้องมีระบบ รายล้อมของมันนะครับ ก็คือเรามี master เป็นตัว กำหนดความถี่ที่เราจะใช้ ความถี่ของวงกักเก็บอิเล็กตรอนกับวง boost เราใช้ 118 เมกะเฮิรตซ์นะครับ generate จาก master แล้วก็เข้าตัว control นะครับ low level control นะครับ RF control เข้า amplifier ส่งมาที่ circulator นะครับ อาจจะมีหรือไม่มี RF switch ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ จาก circulator ก็เข้าไปที่ RF cavity นะครับ RF cavity เนี่ย coupling สัญญาณ pick up ออกมากลับมา control เพื่อ control ให้ได้ amplitude กับ phase ที่คงที่นะครับ ส่วน reflect กลับมามันก็จะลงไปที่ RF load ตัวนี้ไม่กลับไปที่ amp นะครับอันนี้ก็เป็น system ที่เรามีอยู่ที่สถาบันเรานะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งตัวนี้ก็เป็น RF amp ตัวนี้เป็น solid state แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น circulator circulator ตัวนี้80 กิโลวัตต์นะครับ RF amp นี่ก็ 80 แล้วก็เป็น dummy load นะ ระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็ผ่าน coaxial rigid line ไปที่ RF cavity ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาศึกษาตัว RF cavity ครับ ก็คือ ตัวที่เราใช้ CST เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ RF cavity ของเราครับทำงานที่ 118 เมกะเฮิรตซ์อันนี้เป็นดีไซน์ของวง กักเก็บอิเล็กตรอนมันมาตั้งแต่ การดีไซน์เรื่องพลศาสตร์ของอิเล็กตรอนมาแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าข้างในเนี่ยครับจริงๆ ข้างใน cavity นะไม่มีอะไรนะเป็นสุญญากาศนะครับเป็นสุญญากาศแล้วก็มี shape ต่างๆนะครับ ทีนี้พอมันเป็นสุญญากาศมันคือ resonator ตัวนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้โหมดใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ก็คือตัว eigenmode โมดูลของ CST Microwave Studio นะครับ เรา ก็สร้างมันขึ้นมาก่อนเลยเอาวิธีการสร้างของทางผมนะครับที่เราใช้คือเราวาดเป็น curve มาก่อน เราวาดเป็น curve เสร็จแล้วเราก็ sweep curve นะครับ sweep curve นั้นเพราะว่าตัว structure มันเป็นบางทีมัน complex เกินไปที่เราจะใช้ 3D ขึ้น 3D เลย เราก็เลยวาด curve มันเร็วกว่า เราวาด curve เป็นโปรไฟล์ขึ้นมา แล้วก็ทีนี้เราก็ sweep เสร็จก็จะได้เป็น 3D โมเดลออกมา หลังจากนั้นเราค่อย add พวก port ต่างๆเข้ามานะครับ port ที่จ่ายพวก RF เข้า port ที่ดึงปั๊มเอาสุญเอาอากาศออกอะไรเงี้ยแล้วก็ port ที่เป็น taper ถ้าเป็น taper นี่เราก็ใช้ loft นะโมเดลเข้ามาช่วยนะใช้การ loft ของมาเข้ามา หลังจากที่ได้เป็น 3D แบบนี้แล้วเราก็ทำเป็น shell ขึ้นมานะครับ ทำเป็น shell เพื่อที่ว่าเราจะได้ define material ตัวนี้ให้มันเป็น realistic ก็คือเราใช้ copper เราสร้างตัวนี้จาก copper นะเป็น shell ขึ้นมา แต่เราก็จะยังคงสุญญากาศข้างในไว้ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี 2 อัน ก็คือข้างนอกเป็น shell เพราะว่าในการทำ simulate นะครับ หลังจากเนี้ย เราจะให้ข้างนอกนะครับ environment นะทั้งหมดอ่ะเป็น PEC เป็น background เพื่อที่ว่าทุกอย่างมันจะได้ช็อตตรงกลางไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้เฉพาะข้างในเนี่ยเป็นสุญญากาศ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องคงตัวสุญญากาศเดิมไว้ แล้วก็ให้ shell ตัวนี้เป็น copper เพื่อจะได้ reflect ตัว material property จริง ๆ ของ cavity ออกมาครับ ทีนี้เราก็ set eigen mode solution ออกมา เนื่องจากเราทำ118เราก็เซต110 เป็นต้นมา แล้วก็ ปรับ mesh ปรับอะไรเข้าไป ทีเนี้ย หลังจากนั้นเราก็มีพวก เซตพวก post processing เพื่อที่ว่าเราทำ300 โหมดนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งดูทีละอันนะครับ นั่ง get ค่าทีละอัน เพราะฉะนั้นก็คือ factor ที่เราสนใจก็คือพวกความถี่ พวก Q factor พวก R over Q แล้วก็พวก shunt impedance ต่างๆ ส่วน voltage เนี่ย เราเอามาเพื่อมาเข้าสมการแล้วคำนวณกลับเพื่อเช็คอีกทีว่าค่าที่มันคำนวณเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้อันนี้คือ solution ที่เราได้นะครับ ก็คือความถี่มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือจริงๆ แล้วไอ้ตัว resonator ครับ อย่างที่รู้คือมันไม่ได้ generate แค่ fundamental ก็คือ fundamental คือความถี่ต่ำสุดที่มันสามารถ resonate ได้นะครับ แต่มันก็มีความถี่อื่นที่มัน resonate ข้างในตัว cavity เราได้ เพราะฉะนั้นความถี่อื่นนั่นแหละที่จะมีปัญหากับของเรานะครับกับการใช้งานนะครับ เราถึงต้องมาศึกษา เราก็ได้ทั้งความถี่ shunt impedance quality factor ซึ่ง shunt impedance สูงสูงความหมายของ shunt impedance คือยิ่งสูงเนี่ย มันจะยิ่งมีการ coupling หรือมีการส่งผลกระทบกับตัว electron beam นะครับอิเล็กตรอนเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับอิเล็กตรอนวิ่งวิ่งทางนี้นะครับ วิ่งในแนว Z ถ้าเราดูแกน วิ่งอยู่ข้างในนี้ เพราะฉะนั้นถ้าความถี่มันเกิดแล้วมีสนามอยู่ในทิศที่ขนานกับการเคลื่อนที่ครับ มันจะส่งผลกระทบเรื่องของแรงที่กระทำกับอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นเราก็จะดูตรงนั้นแล้วแปลผลออกมาเป็น shunt impedance อันนี้เป็นตัวอย่าง fundamental mode เราเรียก fundamental mode คือโหมดที่เราใช้งานนะครับ ในทางเครื่องเร่งอนุภาคเราเรียกว่า fundamental mode ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น TM นะครับ TM 010โดยทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะมีสนามไฟฟ้านะครับ อยู่ในทิศขนานการเคลื่อนที่ เพราะว่าอิเล็กตรอนจะวิ่ง ถ้าตามนี้ก็คือวิ่งจากซ้ายไปขวาทางนี้นะครับ แล้วก็จะมีสนามไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ ถ้าแบบนี้คือ F เท่ากับ Q E มันก็จะส่งผลกระทบสูงมาก เพราะฉะนั้นว่าความเข้มของ amplitude ตรงนี้ครับของสนามจะเยอะมากอยู่ตรงกลาง เราเรียกโหมดที่เป็นแบบนี้ครับว่าเป็น monopole เพราะว่าสังเกตว่ามันจะมีแค่มี pole เดียวนะครับ ก็คือเป็น concentrate อยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ใช้ property ของมันตรงนี้นะครับ และแต่นะครับมันก็จะมีโหมดอื่นที่บอกนะครับว่าเราเรียกโหมดเหล่านั้นว่า higher order mode ที่สามารถเกิด resonate ขึ้นข้างใน cavity เพราะฉะนั้นโหมด pattern ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างฝั่งเนี้ยมันมี 2 ถ้าเรามองชัดเป็นภาพตัดขวางเข้ามาเราเห็นว่ามันมี2 pole ชัดเจนนะครับ เราก็จะเรียกตัวนี้ว่า dipole นะครับ แล้วอันนี้มี4 pole ชัดเจนมากนะครับ ก็จะเป็น quadrupole อันนี้ก็เป็น sextupole แล้วแต่นะครับว่า pole เป็นยังไง ส่วนฝั่งนี้ก็ยังเป็น monopole แต่เป็น monopole ที่เป็น higher order ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราไม่ต้องการนะครับ เพราะว่าสังเกตพวกที่เป็น dipole quadrupole sextupole ทั้งหลายแหล่เนี่ยตรงกลาง cavity นะครับ สนามมันเป็นสีเขียวนั่นคือสนามมันไม่ค่อยมี concentrate อยู่ตรงกลางเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่เราสนใจคือทางขวา 5 อันเนี้ยเราจะเห็นว่าสนามมัน concentrate คืออยู่ตรงกลางเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันจะมีผลนะพอเราดูเราก็จะเห็นว่าค่า shunt impedance มันนะครับ สูงสูงสูงพอสมควรแล้วก็สูงเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการว่าเราจะทำยังไงถึงจะไปลดสิ่งเหล่านี้โดยการไป coupling เอาเฉพาะความถี่นี้ครับพลังงานมันออกมานะครับ แล้วเอาไปทิ้งที่อื่น อันนั้นคือหลักการที่เราจะทำนะครับ เมื่อกี้เราใช้ที่เป็น eigenmode นะครับ แต่ทีเนี้ยเราก็อยากจะจำลองอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการใช้ tracking เราเรียกว่าเป็น Wakefield simulation ซึ่งจะอยู่ในโมเดล tracking นี่แหละครับ วิธีการก็คือเราเอาอิเล็กตรอนนะครับ เป็นกลุ่มอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งเข้าไปเลยนะครับ ใน structure เราที่เราโมเดลไว้เมื่อกี้แหละครับ วิ่งเข้าไปเลย ด้วยตัวทฤษฎีอิเล็กตรอนมันจะพาสนามไปด้วยนะครับ เพราะว่ามีประจุมันก็จะพาสนามไฟฟ้าวิ่งนะครับ พอวิ่งเข้ามาเนี่ยสนามตัวนั้นนะครับ จะไป induce นะครับทำให้เกิดสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นใน cavity เป็น resonant mode อีกเช่นกันเราเรียกตัวนี้ว่าเป็น beam induce นะครับ เพราะว่าอิเล็กตรอนก็เหมือน beam ที่เราวิ่งเข้าไป ตัวนี้ก็เราสามารถคำนวณ พวกสนามที่เกิดขึ้นแล้วคำนวณออกมาเป็นค่า shunt impedance ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็ดูนะครับ เราทดลองโดยการทำอย่างนี้แล้วก็อันนี้เป็นตัวนี้ คลิกได้โอเค ก็คือเราให้อิเล็กตรอนนะครับ มันจะพาสนามวิ่งมา ขึ้นวิ่งเข้าไปนะครับ พอมันไปเจอพวกผิวหรือพวกอะไรที่มันกีดขวางนะครับ มันจะเกิดการ scattering เพราะมันเป็น field นะครับ มันจะเกิดการ scattering แล้วก็มีการแทรกสอด เกิดขึ้น แล้วก็มีส่งผลกระทบหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น ถ้าสมมติตัวแรกวิ่งไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าอิเล็กตรอนอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งมา มันจะเห็นสนามเหล่านี้นะครับ นั่นแหละคือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับ จากตัว higher order mode ที่เกิดขึ้น หรือเราเรียกว่า wake field ที่เกิดขึ้นข้างในนะครับ ทีนี้จากตรงนี้ครับ เราได้อะไรนะครับ เราจะได้ค่า wake potential ก็คือค่าสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเมื่อกี้แหละนะครับ ที่เป็นสนามนะครับ จากอิเล็กตรอนที่เป็นกลุ่มวิ่งแบบนี้นะครับ วิ่งเข้าไปมันจะทำให้เกิดสนามเกิดขึ้นตาม ระยะทางนะครับ ถ้าอิเล็กตรอนกลุ่มแบบนี้ถ้าเราทำฟูเรียออกมาจากตัวนี้จาก time domain เป็น frequency domain ก็จะออกมาเป็นสเปกตรัมความถี่ของกลุ่มอิเล็กตรอนนี้ จากสนามเหล่านี้ครับเราสามารถดูว่ามันเกิดความถี่อะไรบ้างนะครับ แล้วดูว่า shunt impedance มีค่าเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้มันจะสอดคล้องนะครับ เราสามารถเอามาดูได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในนั้นนะครับ มันเกินขีด limit มันจะมีทฤษฎีขีด limit ของมันอยู่ว่า ถ้าวงกักเก็บอิเล็กตรอนพารามิเตอร์อิเล็กตรอนเหล่านี้เท่านี้เท่านี้ ในวงนี้จะรับ shunt impedance ที่เป็น threshold ได้เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันเกินนั่นหมายความว่าถ้าอิเล็กตรอนไปเจอความถี่นั้นแล้วมันตรงนะครับ ก็คืออันนี้คือสเปกเส้นสีดำนี่เป็นสเปกตรัมของอิเล็กตรอน beam นั่นหมายความว่าตั้งแต่เหล่านี้ครับถ้ามาเจอเนี่ยอิเล็กตรอนสามารถ เขาเรียกว่าส่งผ่านพลังงานซึ่งกันและกันได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราจะสนใจจริง ๆนะครับ เราจะสนใจที่มันต่ำกว่า cut off frequency ของตัว beam ไป เพราะว่านั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าความถี่ที่เกิดขึ้นใน RF cavity มันเกิน cut off เนี่ยความถี่มันจะกระจายไปรอบวง เพราะฉะนั้นเอฟเฟกที่เกิดขึ้นมันจะน้อยลงนะครับ แล้วสังเกตว่า shunt impedance มันก็ต่ำด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ concentrate อยู่ในวงอยู่เฉพาะในตัว structure เรามันออกไปข้างนอกนะแต่ความถี่ที่อยู่ข้างในเนี่ย มันจะมีผลซึ่งถ้าเรา compare เมื่อกี้นะครับจาก eigen mode กับ wake field เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีโหมดที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น eigen หรือ wake field เราก็จะเจอโหมดเดียวกันนะครับ แล้วมันก็คือ monopole mode ที่เป็น higher order mode นะครับ ซึ่งความถี่เหล่านี้แหละครับ ที่เราจะต้องหาวิธีการนะครับ ที่เราจะเอามันออกยังไง ซึ่ง ที่อื่นอย่างตัวนี้คือที่สวีเดนนะเขาทำก็คือเขาเอา antenna ใส่เข้าไปที่ port นะ แล้วก็ coupling เอาสนาม ที่ความถี่ต่างๆนั่นนะครับออกมา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูว่า antenna เหล่านี้มัน coupling กับความถี่ไหนบ้างนะครับ แล้วมันดึงออกมาเท่าไหร่ นะครับ มันมี port ที่สามารถ coupling เข้าไปได้ ก็จะมีการ design antenna แล้วก็ดีไซน์พวกการทำ cooling ของมันเกิดขึ้น อันนี้ก็จะเป็น step ถัดไป เพราะว่าเรารู้แล้วว่าความถี่อะไรบ้างที่เกิดขึ้นแล้วมัน concentrate อยู่ตรงไหน field pattern เป็นยังไง แล้วทีนี้หลังจากนี้เราก็สามารถเอา antenna ครับ ไป coupling เอา energy ของความถี่นั้นออกมา ได้ โดยที่มันต้องไม่ส่งผลกระทบกับความถี่พื้นฐานที่เราต้องการใช้นะครับ ก็คือ 118 เมกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ ก็ทางผมก็จะมีประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราใช้หลักๆนะครับในการ ทำ simulation โดยใช้ CST ครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยถามได้ครับ ขอบคุณครับ